สวัสดีค่ะ วันนี้จอมมี่จะมาแกะกล่องพร้อมบอกวิธีขั้นตอนการชงชามัทฉะนะคะ ซึ่งชามัทฉะถือเป็น superfood ที่มีประโยชน์อย่างมากนะคะ โดยที่จุดเริ่มต้นที่จอมมาสนใจเรื่องชามัทฉะ ก็เกิดจากการที่จอมมีการปรับพฤติกรรมการทานอาหารมาทานแบบ ไอ เอฟ ค่ะ ซึ่งก็คือมีช่วงที่ทานอาหาร แล้วก็ช่วงที่เราหยุดทานอาหารนะคะ โดยจอมสามารถลดน้ำหนักไปได้ถึง แปด กิโลภายใน สาม เดือนค่ะ และที่สำคัญค่าไขมันพอกตับ ไขมันในเลือด และค่าน้ำตาลสะสมก็ลดลงอย่างมากค่ะ สำหรับช่วงที่เราหยุดทานอาหารหรือที่เรียกว่า fasting นะคะ เราจะยังสามารถดื่มพวกน้ำเปล่า กาแฟดำ รวมไปถึงชาเขียว ชาอู่หลง ที่ไม่มีแคลอรี่หรือน้ำตาลได้นะคะ นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่จะมาสนใจชามัทฉะค่ะ เรามารู้จักอุปกรณ์สำหรับการชงชามัทฉะกันนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการชงชาแล้วค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ คือขั้นตอนของการอุ่นแปรงไม้ไผ่ค่ะ โดยถ้าเป็นแปรงใหม่ก็ให้แช่ไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนนะคะ แล้วก็ทั่วไปก็อุ่นล่วงหน้าประมาณ ห้า นาทีก่อนใช้ เพื่อที่เวลาเราเอาไปใช้ตีชาจะได้ไม่หักค่ะ สำหรับขั้นตอนถัดมานะคะ คือการอุ่นถ้วยชงชาค่ะ โดยเราเทน้ำร้อนใส่ลงไปในถ้วยที่เราจะใช้ในการเตรียมชานะคะ หลังจากนั้นก็หมุนถ้วยชาให้รอบๆค่ะ เป็นการวอร์มให้ถ้วยชาของเรามีความอุ่นพอดีพอดีนะคะ แล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วยค่ะ หลังจากที่เทน้ำร้อนทิ้งแล้วนะคะ เราก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดถ้วยชาให้แห้งนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะคือการกรองผงมัทฉะค่ะ โดยเราตักมัทฉะประมาณ สอง ช้อนนะคะ หรือถ้าใครไม่มีช้อนแบบนี้ก็ประมาณ สอง กรัมค่ะ ตักลงไปเลย ตัวผงมัทฉะนะคะ เขาเป็นใบชาที่ผ่านการกรรมวิธีของการบดละเอียด โดยตัวเขาเองเนี่ย เขาจะไม่สามารถละลายในน้ำได้เหมือนกับเวลาเราชงกาแฟหรือผงโกโก้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องมาทำการกรองนะคะ เพื่อให้ละเอียดที่สุด หากยังเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้เนี้ยมาช่วยบดให้ละเอียดนะคะ เพื่อให้ตัวผงเนี้ย ผ่านตัวตะแกรงกรองลงไปได้จนหมดค่ะ สำหรับขั้นตอนถัดมาคือขั้นตอนเตรียมชงมัทฉะแล้วนะคะ โดยเราเทน้ำร้อน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ หรือประมาณ สาม อึกครึ่งลงไป โดยน้ำร้อนที่ใช้เนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำร้อนจนเกินไป ก็จะทำให้รสชาติของชาแย่ลงค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะค่อยๆใช้ไม้ไผ่เนี่ยค่ะ เกลี่ยชาจากก้นถ้วยอย่างเบามือนะคะ แล้วก็ตีชาโดยการตวัดแปรงไม้ไผ่ขึ้นลงเป็นรูปตัว เอ็ม ค่ะ ค่อยๆเพิ่มระดับความเร็วในการตีผงมัทฉะนะคะ เราจะตีเร็วขึ้น จนกระทั่งได้ฟองมัทฉะที่ละเอียด ค่อยๆสังเกตนะคะ เมื่อฟองชาละเอียดให้กวาดแปรงเป็นวงกลม แล้วดึงแปรงขึ้นจากกึ่งกลางถ้วย สังเกตว่าถ้าตีฟองพอดีจะมีฟองติดอยู่ที่ปลายไม้ไผ่ค่ะ นี่แล้วเราก็จะได้ชา Matcha ที่มีความละมุน มีฟองนุ่มเลยนะคะ โดยทิปส์ในการทานก็คือว่าเนื่องจากผง Matcha เนี่ยเขาไม่ละลายในน้ำ ดังนั้นเวลาเราดื่มเนี่ยจึงต้องรีบดื่มทันทีในขณะที่ตัวผง Matcha ที่เราตีเนี่ยยังไม่ตกตะกอนค่ะ สำหรับประโยชน์ของ Matcha นะคะ สารสำคัญหลักๆของเขาก็คือทีอานีนและคาเทชินค่ะ โดยทีอานีนเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการช่วยผ่อนคลาย ลดความเครียดนะคะ ส่วนคาเทชินนะคะ มีฤทธิ์เป็นสารต้านออกซิเดชันที่จับกับอนุมูลอิสระลดการอักเสบ เพิ่มความสามารถในการจดจำ สามารถลดไตรกลีเซอไรด์ ลดคอเลสเตอรอล ลดการดูดซึมไขมันในลำไส้และการสะสมของไขมัน เพิ่มการใช้พลังงาน การดื่มชาสามารถลดความอ้วนได้นะคะ ที่สำคัญช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งในร่างกายได้อีกด้วยค่ะ และเพื่อให้ได้รับคุณค่าทางอาหารมากที่สุดและไม่หลุดการทำ fasting นะคะ แนะนำว่าให้ดื่มชา Matcha โดยไม่ผสมกับอย่างอื่นเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ